นั่งซึม <laughs> หลังจากที่โดนจิ้ม <laughs> เอาปลอบใจด้วย อันนี้ชาเขียวแก้วหนึ่งหวานหวานกับน้ำขวดหนึ่ง หมอบอกให้เรากี่โมงวะเนี่ย เอ้ย ฮัลโหล ยังมีชีวิตอยู่ไหม ฮัลโหล ไทยอุดร เอ้ยเอ้ย หมอให้รอถึงกี่โมง
วิญญาณหลุดออกจากร่างแล้ว
วิญญาณหลุดออกจากร่าง หมอให้รอกี่โมง
บ่ายโมง
บ่ายโมง และขนาดนี้กี่โมง
สิบเอ็ดโมง
อืม
แป๊บเดียว
เออ แป๊บเดียว แป๊บเดียวเองเนาะ
บ่ายโมงก็ <coughs> แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
เท่ากับ <coughs> เที่ยงฮะเที่ยงหกสิบแล้ว
เรามาไวหรือหมอมาไว
เราก็มาไวแต่แล้วเพราะว่ามันปกติ
เรามา
ปกติมันจะ <coughs> แปดโมงเช้า
อืม
แล้วก็มาตามนัดปกติ
เราก็นึกว่า มันก็ต้องเสร็จเร็วเนาะวันนี้เนาะ
ไม่ไม่เราอยู่โซนเรา อันนี้คือเรา <coughs> อยู่โซนของเราแล้วทีเนี้ย
อืม
เราจะไม่ <coughs> ไปปนกับโซนอื่น
อืม
ทีนี้เพื่อนจะแยกชัดเจนเป็นโซนใครโซนมันแล้วก็จะมีเพื่อนร่วมอุดมการณ์ที่ อยู่ด้วยกันนั่นแหละก็จะมาโซนนี้ทั้งหมดเลย
อืม อืม เมื่อก่อนนี่มันไม่รู้ว่าเป็นโซนไหนนะ
ใช่ ไม่รู้ว่าเป็นโซนไหนโซนไหนก็จะ ไปเรื่อยแต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราอยู่โซนไหน
ไปเรื่อย อืม แล้ว
แล้วก็ทีหลังมารอบหน้าก็เข้าโซนนี้เลย
ก็ลุ้นว่าหมอจะให้มาวันไหน
อืม
อืม
มาลุ้นกันว่า
เดือนละครั้ง
อาจารย์หมอเพิ่นเพิ่นจะนัดตอนไหน
อืม
เดือนละครั้งเดือนละครั้ง
อืม
แต่วันนี้ก็ <coughs> เมื่อกี้ก็มีเรื่องตื่นเต้นนิดนึง
อืม ว่า
อืม ประมาณสักเก้าโมง
เรื่องอะไร เออ
เก้าโมงสิบสิบโมงกว่าเกือบสิบโมงแล้ว เข้าไป <coughs> ยื่น ไม่นัด ไอ้ ช่องเขาเรียกอะไรนะ ไอ้ที่เพื่อนรอใบนัดนะมั้ย
ช่องหนึ่ง ช่องสอง ช่องสาม
นั่นแหละ เพื่อนก็บอกว่าไปนั่งรอตรงนี้นะ ให้ให้คนไข้นั่งรอตรงนี้โอ้ใครแข่งเรือเนาะแบบนี้
โอ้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 มอไซค์มา โอ้ มอไซค์มา <laughs> อ่ะแล้วไงต่อ
นั่นแหละ คนไข้นั่งรอตรงนี้นะผ่านไปสักประมาณสิบนาที
เออ
สิบนาทีก็มีรถเข็นคันเล็กๆคันเล็กๆสูงประมาณนี้
เออ เออ
เข็นมา
เออ
ปุ๊บแล้วก็เป็นหลอดยาวๆ
เออ
หลอดยาวๆประมาณสัก
เออ
ห้าหกหลอด
เออ
แล้วก็มีเอกสารประมาณ ห้าหกแผ่น
เออ
ปึ้งหนึ่ง
เออ
นั่นแหละคนอยู่ตรงนั้นประมาณเจ็ดคนหรือแปดคนนี่แหละ
เออ เออ
เพิ่นก็เข็นมาจอดปุ๊บแล้วก็แกะซองมาก็ดีดตัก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 
เออ
อันนั้นมันคือเข็ม
อันนั้นคือเข็ม
เออเป็นเข็ม
เออ
เข็มแล้วก็มีสำลีเป็นกล่อง
เออ
<coughs> สำลีเป็นกล่องเตรียมแล้วก็มีแอลกอฮอล์
เออ
นั่งเหลแล้วเอาแล้วกูโดนอีกแล้ว กูโดนอีกแล้ว
เออ
แต่คุณพระช่วย
เออ
ก็ไม่พลาดอย่างที่คิด หลังจากเตรียมตัวเสร็จก็จะมีสายยางอันนึงเอาไว้มัดแขนตรงนี้
เออ
เพื่อจะหาเส้นนะ
เออ
อืมแล้วคำคำนั้นก็เอ่ยขึ้นมา คุณจุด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 แต่เราไม่เอ่ยชื่อไม่ได้
เออ
เพื่อนก็อยู่นี่ครับก็เดินเข้ามาปุ๊บ
เออ อืม
เจาะเลือดแทงก็แทงสดๆต่อหน้าเราเลย เราก็นั่งอยู่ตรงนี้เพื่อนก็เจาะเลือดตรงนี้ แล้วเราก็โอ้มันเป็นปึงเลย
เออ
คิดในใจคนมีเจ็ดคนเอง
มี เออ
หลังจากที่เพื่อนขานชื่อไปเรื่อยๆเอออย่ามีของเราเด้ออย่ามีของเราเด้อ
เออ
ห้ามมีเด้อเพื่อนก็ขานชื่อไปเรื่อยๆจนแล้วจนเล่า
เออ
เหลืออยู่แผ่นสุดท้าย แล้วก็หลอดที่เพื่อนเจาะเลือดเหลืออยู่หนึ่งแผ่น
เออ
แผ่นสุดท้ายพอดี
อืม
แต่มันโชคดีกว่านั้นคือ คนเหลืออยู่สองคน
อืม
เหลืออยู่สองคนที่นั่งอยู่ตรงนั้น
อืม
ก็จะมีพี่เพชรแล้วก็อีก ท่านหนึ่งเพื่อนร่วมอุดมการณ์ของเรา
อืม
นั่งอยู่ตรงนั้น
อืม
ในระหว่างสองคนนี้ไม่ใครคนใดคนหนึ่งก็ต้องโดนเรียกแน่นอน
อืม อืม
ก็นั่งลุ้นอยู่ เพื่อนก็ลีลาเหลือเกินไปหยิบเข็มมาดีดปัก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 
อืม
แล้วก็วางไว้แล้วก็หยิบสายยางมา
อืม
แล้วเพื่อนก็จะมีหมอนอันเล็กๆเอาไว้วางแขนไว้อย่างนี้
อืม อืมอืม
ไว้พาดแขนอย่างนี้แล้วก็
อ่า
สำลีมาเช็ดแล้วก็จะตามหาเส้น
รูเดิมยังไม่หมดเลยเนี่ย
เห็นไหม
รูเดิมยังอยู่เลย
มันแรงอยู่เลย ปั๊บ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  แล้วก็เวลาอันที่น่าตื่นเต้นก็มาแล้วทีนี้
อืม
เพิ่นเริ่มหยิบกระดาษขึ้นมา
อ่า
ปุ๊บแล้วก็หันมามองทั้งสองคนที่นั่งรออยู่ด้วยความหวัง
อืม
ว่าอย่าโดนกูนะ
อืม
แล้วเพื่อนก็เอ่ยชื่อ ปุ๊บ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  มันเหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยปุ๊บอ๋อเราชนะ
ก็ ก็เราผ่านมาตั้งสองวันแล้วเราจะไปโดนอะไร
อืม นั่นแหละสรุปแล้วเราเหลือคนสุดท้ายที่ได้เข้ารอบ ไม่โดนเจาะเลือด
โอเค
แต่รอบหน้าไม่แน่คงจะไม่รอดหรอก
เพิ่งโดนเจาะไปเมื่อวานจะเจาะอะไรอีก
เพิ่งโดนเจาะเลือดไปเมื่อวันก่อน โอ้ยไปนะเดี๋ยวมันละลายหมดชาเขียวค่อย
ไปไป ไปไปไปอ่ะกินซะได้มีแรงบ๊ายบายขอบคุณสำหรับคลิปนี้เด้อ
อืม
นั่นแหละเรากินน้ำเปล่าเขากินชาเขียวขอบคุณครับ